สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ซี ทรี นะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าผู้ใช้คอมพิวเตอร์ใช้งาน สอง โปรแกรมเถื่อนที่ใช้มากที่สุดในโลก โปรแกรมที่ หนึ่ง ก็คือ Microsoft Office และโปรแกรมที่ สอง ก็คือ Adobe Photoshop ค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าผู้พัฒนานี้จะพยายามพัฒนาให้ใช้โปรแกรมถูกลิขสิทธิ์กันยังไง แครกเกอร์มือดีก็ต้องไปหาของฟรีมาใช้จนได้ นี่คือวิธีแก้เผ็ดจากผู้ผลิตค่ะ ต้องบอกว่าหนึ่งในวิธีแก้เผ็ดของโปรแกรมเถื่อนก็คือการหันมาเปิดให้ใช้บริการบนคลาวด์หรือใช้ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ใช้วิธีการคิดเงินเราแบบเหมาจ่ายรายเดือนแทนค่ะ ข้อดีก็คือเปิดคอมมาบนเว็บใช้ได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาติดตั้ง หรือหาโปรแกรมแคร็กให้วุ่นวาย ทางค่าย Microsoft ค่ะ ยังทำตลาดโปรแกรมแบบกล่องขายคู่ไปด้วย แต่ล่าสุดค่าย Adobe ใจเด็ดมาก เลิกขายโปรแกรมแบบกล่องทั้งสิ้นเลยนะคะ หันมาให้บริการบน Adobe Creative Cloud เพียงอย่างเดียว คนไทยตาดำๆแบบเราจะเจออะไรบ้าง คนที่ได้รับผลกระทบเต็มๆ คือคนใช้แผ่นผีหรือโหลดฟรีโหลดเถื่อนกันมาเนี่ยแหละค่ะ จะไม่มีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่อีกต่อไป ไม่สามารถแชร์งานให้คนอื่นได้ หากอยากใช้ฟีเจอร์ใหม่ ก็ต้องยอมจ่ายเงินหันไปใช้บนอินเทอร์เน็ตหรือบนคลาวด์เท่านั้น อันนี้คือภาคบังคับค่ะ ทางฟากผู้ใช้ถูกลิขสิทธิ์อันนี้สบายกระเป๋าค่ะ แทนที่จะควักเงินก้อน เก้าหมื่น บาทไปซื้อโปรแกรมกล่องที่ให้ลิขสิทธิ์อัปเดตแค่ สองถึงสี่ ปีเท่านั้น หลังจากนั้นต้องจ่ายเงินเพิ่มก็พอเปลี่ยนมาใช้บนออนไลน์ปั๊บเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆดีๆทุกเดือน อัปเดตได้ตลอดอายุการใช้งานค่ะ ว่าง่ายๆว่าแอปเดียวเนี่ยก็จ่ายแค่ประมาณเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แหมฟังดูแล้วก็แพงสำหรับคนไทยนะคะ ติดจะรำคาญต้องไปจ่ายรายเดือนนี่แหละค่ะ แต่ซื้อถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถใช้ต่อทันทีได้บนเว็บ แถมมีพื้นที่ฟรี พอทำงานเสร็จปั๊บ เซฟงานบนออนไลน์เอาไว้ได้เลยค่ะ เอาละมีช่วงหนึ่งนะคะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากกูรูทางด้าน Adobe กันดีกว่าว่าจะมีข้อดีหรือข้อเสียอย่างไรบ้างค่ะ
ความจริงการป้องกันโปรแกรมเถื่อนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานของ Adobe ในเรื่องการที่หลายๆคนใช้แบบกล่องอยู่แล้ว ผลกระทบเกิดขึ้นก็คือซอฟต์แวร์เมื่อมีการอัปเดตบ่อยๆ คนที่ใช้แบบกล่องจะมีความรู้สึกหงุดหงิดว่าทำไมแบบกล่องเนี่ยโดนลดละเลย ไม่มีการอัปเดตเรื่องความสามารถใหม่นะฮะอันนี้ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยตรง แต่เชื่อผมเถอะครับว่าการใช้ Creative Cloud เนี่ยช่วยให้คุณได้ประโยชน์ดีกว่าการใช้งานแบบกล่อง เพราะคุณจะมีแอปพลิเคชัน หรือซอฟต์แวร์ที่ใช้งานเนี่ยมากกว่าแบบกล่องหลายเท่านะครับ วันนี้เนี่ยถ้าคุณใช้ Creative Cloud แล้วคุณจะรู้ว่าการใช้งานเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมมาก
ก็เป็นหนึ่งในวิธีแก้เผ็ดนะคะ จากผู้ผลิตนั่นเองนะคะ มาติดตาม Weekly ซี ที ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ